อ้าวกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับกะเทยไม่เคยขาดทุนจ้าคุณพี่จ๋าอ้าวอ้าวยังไงอะคลิปสุดท้ายของวันนี้ละอะยังอยู่กับเกมนี้เกมเดิมเลยนะจ๊ะแบบก็เป็นแบบ ไฮเกมมัน Way of the Qilin เออวิถีแห่งกิเลนเส้นทางกิเลนใดๆเด้อก็คือเกมนี้ตอนคือตอนนี้เกมนี้คือมันจุกสุดแล้วมันมาสุดละอะสำหรับเธอนะอะสำหรับหนูนะพี่ที่หนูเล่นนะ อืมเล่นทีไรก็มาตลอดแต่ก็แบบถามว่าเสียไหมก็เสียจะเสียเยอะกว่าได้ด้วยซ้ำมั้งโอเค อ่ะ มันจะเป็นยังไงวันนี้เราไปเริ่มกันเลยไหมเริ่มละโอเคเริ่มไปจ้าเอา โอ้ยอ่ะ มา อยู่กับทุน หนึ่งพัน บาทนะขอเบ็ดสี่ร้อยไปเลยนะจ๊ะชอบความลุ้นเอ้านี่ อ้าวไม่มาลดหน่อย ลดหน่อยเออเฮ้บ เอาอีกอืม เฮ้ย อ้าวอีดอกจบละพอเลิกเลิก โอ้โห เลิกเลยค่ะ โอ้ โอ้โหโอ้เอาเอาเอามาเฉยได้เฉยเฮ้ย เฮ้ยเอา เอา วายอีกยังไงล่ะ ยังไงล่ะเอาวายอีกเอาเอเอมึงเอเลยค่ะโอ้โอ้โหเอายังไงอีก อู้ อู้ เฮ้ย อยู่ก่อน มึงมึงมึงมันไหลเกินไปปะเดี๋ยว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  โอ้โห ฮะ แบบงง งงเลยพี่ โอ้ อะไรนี่เอามาเฉย โอ้โหโอ้โหโอ้โหห้าพันสี่ร้อยสิบบาทจ้าเอาขอลดเบ็ดหน่อยแล้วกันนะไม่อยากจะเหลิงนะอ่ะ อ่ะโอ้โหมึงเอ้ย มาเกินอยู่ดีๆก็มานะบางบางตาเล่นจนตาเปียกตาแฉะ นะจ๊ะโอ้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 อ้าว นี่หนูบอกแล้วสูตรหนูก็คือ กดมือไม่ต้องเทอร์โบเลย แตก สำหรับหนูนะสำหรับหนูนะที่หนูเล่นมานะเออ ที่เธอเล่นมาเธอก็จะเห็นแบบก็ส่วนมากก็จะเป็นกดมือแบบ กดมือเริ่ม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 เกมเนี่ยจะกดมือก่อน กดมือพอแบบมีทุนปุ๊บก็ค่อยแบบ auto แบบเปิดเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยโดยแบบว่าเออ เออ วู้ จอ อ๋อ ชินจ้า ชินจ้าหอยมาสอยลอยอ่ะ งงมากอ่ะไปลุ้นกันต่อไปนะอ่ะ วันนี้มากับทุน หนึ่งพัน บาทเอ้า เฮ้ย มาเรื่อย อ่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมเลยจ้า เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี นะพี่นะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมเลยวันนี้ก็เล่นอยู่กันอยู่ประมาณช่วงอ่าห้าโมง นะ มาอยู่นะเอาจริง เฮ้ย อภินิหารอีกแล้ว หูผัก ผัก เฮ้ย โอ้โห นะ แต่สำหรับใครที่ทุนไม่ถึงนะก็แนะนำว่าเล่นเบ็ดน้อยๆนะเอออย่าเพิ่งแบบว่า ว้าวทีเดียวนะมันมีโอกาสเสียนะทุกคนนะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีนะจ๊ะ เออ อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะอย่าทำตามนะอ่า เอาที่ไหวนะทุกคน นะการลงทุนมีความเสี่ยงนะเอาจริงสล็อตนี้ก็มีความเสี่ยงนะ เราต้องเล่นด้วยสตินะจ๊ะ นะอย่าว่ากระเทยไม่เตือนนะพี่นะ กระเทยก็เจ็บหนักอยู่แต่เขาไม่รู้ว่าจะเห็นจังใดนะพี่นะ เออนี่เอ้า scatter ห้าตัวว่ะ เฮ้ยมาอีกป้าว้าย ห้าตัวมาเลยจ้ะคูณมาเลยมึงโหห้าครั้งคูณมาเลยค่ะ ไม่มีคูณเลย อ่ะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบสองค่ะ นับไปไหน นับไปไหน โอ้ยเอา เงียบหนึ่ง เงียบสองอ่ะได้มาสิบสาม เงียบสองเงียบสาม ไม่เกินห้าร้อย จริง เดี๋ยวนี้ free game อะไรไม่รู้เฮี้ยเลี่ยเลี้ยวคู่ ลีอูหลอกดุมากนะ เลี้ยวคู่ลากมูกมาไม่ไหวอ่ะ เออ นางลีหูแหลดตูดมากค่ะ free game free game แบบแหลดอะ ลีหูแหลดตูดไม่ไหว นะนี่ หลอกบอกเราไม่เกินห้าร้อย ไม่คาดหวังกับ free game แล้วค่ะกูคาดหวังไหลนอกอย่างเดียวเลยเออ อืม หลอกดุกลองทุงไม่ไหวนะ นี่ อ่ะสี่ร้อยเก้าสิบ อืมอีกสี่ครั้งเนี่ยไม่มาหรอก เชื่อน่ะเป็นไงล่ะอีกสามเอ้า อืมแล้วอีกสองเอ้าอ่ะมึงมาไหมล่ะอ่ะ อ่ะรอบสุดท้ายมึงมาไหมล่ะอ่ะมึงดูสิ นี่ไง ผิดคำพูดซะที่ไหนมาเท่าไหร่ มาเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบ อีดอก หนังกีไม่ไหวนะ free game หลีหู ไปเอ้าฮึบ ขอลด bet หน่อยอ่ะสุดท้ายละสุดท้ายละ อ๋อ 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 อ่ะ มาจ้าเรามาสรุปเกมกันเลยนะสำหรับวันนี้อยู่กับ Way of the Qilin รอบที่สองไม่สองอะรอบที่หลายหลายหลายรอบอยู่นะกว่าจะได้นี่ก็คือโดนสูบไปเยอะเหมือนกันนะมากับทุน หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะจบอยู่ที่ ห้าพัน จบอยู่ที่ ห้าพัน นะโหกำไรมาเลย สี่พัน เน้นๆนะหักลบกับที่เติมเติมไปก็ได้ประมาณพันกว่าๆนี่แหละ อีดอก ไม่ได้ เอา อ่าสำหรับวันนี้ใครที่กำลังดูอยู่ใครที่กำลังมาใหม่นะรับผู้รับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่ะมีช่องสำรองด้วยกะเทยไม่เคยขาดทุน V.2 นะอย่าลืมไปกดนะจ๊ะกดสิบอกให้กดอีดอกเออเออโอเคค่ะกดค่ะบอกให้กดเนาะอ่ะกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าจะมาเกมไหนหรือจะมาทุนเท่าไหร่ก็ติดตามกันไปเลยวันนี้ต้องขอไปใช้ชีวิตก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนละ บูบู